สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ชาวราศีพิจิกทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะ ดาวพุธขยับรอบนี้ ดวงชะตาของท่านจะเกิดโชคลาภด้านใด หรือมีเรื่องวุ่นวายใจด้านใดเกิดขึ้นบ้าง เพราะว่าดาวพุธขยับรอบนี้จะควงคู่ย้ายคู่กับดาวศุกร์นั่นเองนะคะ ดาวพุธจะย้ายในวันที่ 7 พฤษภาคม ปี 2567 ถึงวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2567 นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้มารับฟังกันเลยค่ะว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หลังจากวันที่ 7 เป็นต้นไปนะคะ ชาวราศีพิจิก ปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ปัญหาจะได้รับการแก้ไขมีทางแก้ทางออก ท่านจะมีความรู้สึกว่าโล่งอกโล่งใจกับปัญหานั้นที่ว่าได้แก้ไขสำเร็จหรือมีทางแก้ทางออก ปัญหาดีขึ้นกว่าเดิม ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้น คิดอะไรได้ไวขึ้น เป็นช่วงที่ท่านนั้น มีดวงได้แก้ไขกับเหตุการณ์เฉพาะหน้า จะได้แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้า และท่านก็จะแก้ไขสำเร็จ แก้ไขเสร็จทันเวลานะคะ เป็นช่วงที่ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งเหนื่อยยิ่งดี แต่ก็ต้องเลิกขอเรียนตามตรงนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ งานนั้นๆกว่าจะสำเร็จไม่ง่ายเลยทีเดียวค่ะ ท่านต้องต่อสู้มีอุปสรรคและปัญหาให้ต้องแก้ไขเป็นระยะระยะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยปัญหาบางปัญหาไม่น่าจะเกิดก็เกิดขึ้นโดยที่ท่านคาดไม่ถึง ข้อดีหากท่านพบเจอกับปัญหา ท่านจะแก้ไขได้ แต่ก็ทำให้ท่านนั้นแทบจะ ถอดใจหรือว่าวางงานชิ้นนั้นไปเลยทีเดียวไม่อยากจะทำเลยทีเดียว กว่าจะแก้ไขปัญหาสำเร็จนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะสู้งานพอสมควร เป็นช่วงที่ท่านไม่กลัวงาน ถึงแม้ว่างานที่ท่านทำค่อนข้างที่จะยากและต้องใช้ความอดทนพอสมควร ซึ่งเกิดจากมีใครบางคนค่ะ มากระตุ้นทำให้ท่านอยากจะทำให้สำเร็จนะคะ อยากจะ ใช้ผลงาน ลบคำสบประมาท อยากมีงาน ทำที่ดีกว่าเดิมสำหรับบางท่านหรือในช่วงระยะเวลานี้ท่านอยากทำให้งานที่ท่านทำอยู่ดีกว่า ที่คนอื่นนั้นสบประมาทเอาไว้ อยากให้รายรับเพิ่มขึ้น ลบคำสบประมาทของคนที่ พูดให้ท่านนั้นต้องเจ็บอกเจ็บใจ จะมีคนพูดจาบั่นทอนจิตใจท่าน ซึ่งเกิดจากคนที่ไม่อยากเห็นท่านได้ดิบได้ดีกว่าเขา หรือคนที่อิจฉาตาร้อนไม่ชอบหน้าท่านนั่นแหละค่ะ ช่วงนี้นะคะนับว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ช่วงนี้ไม่มีใครทำอะไรท่านได้เลยนะคะ เป็นช่วงที่ศัตรูจะห่างหายไปจากตัวท่าน คนที่คิดไม่ดีกับท่าน เขาจะเกิดความเดือดร้อนซะเอง ชีวิตอยู่ในช่วงที่วุ่นวาย เขาอาจจะยุ่งๆกับครอบครัว หรือว่างานยุ่ง ส่งผลให้ไม่มีเวลามาวุ่นวายกับท่าน หรือไม่ก็ศัตรูย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะคะ ช่วงนี้นอกจากงานของท่านจะให้โชคให้ลาภทำงานสำเร็จได้ในสิ่งที่ท่านนั้นคาดหวังนะคะ ท่านก็ยังมีโชคลาภด้านการเงินด้วยนะคะ มีดวงได้เงินมาแบบง่ายๆงงๆแบบที่ไม่ต้องออกแรงเยอะ อยู่ๆก็ได้เงินมาแบบที่ท่านนั้นคาดไม่ถึง คุณงามความดี ความกตัญญูที่ท่านมี การที่ท่านชอบช่วยเหลือคนอื่นในช่วงที่ผ่านมานะคะ จะย้อนกลับมาช่วยเหลือท่านในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ และที่สำคัญมีดวงได้ผลกำไรเพิ่มจากสิ่งที่ท่านลงทุนเป็นประจำนั่นเองค่ะ เป็นช่วงที่การเงินของท่านดีขึ้น และที่สำคัญคนภายนอกจะมองว่าท่านนั้นอู้ฟู่มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ ทั้งๆที่ตัวท่านเองนะคะ ได้เงินมาท่านก็ต้องมีรายจ่ายในครอบครัวของท่านไม่ขาดเหมือนกัน แต่คนภายนอกมักจะมองว่าท่านนั้นโอ้ยมีเงินใช้เหลือเฟือ จึงเป็นที่มาของคนที่จะเข้ามาหาท่านค่อนข้างที่จะบ่อย ช่วงระยะเวลานี้จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านบ่อยมาก ใครบางคนที่ท่านนะคะ ไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน ก็จะเข้ามา ท่านจะ ได้ติดต่อหรือว่าจะได้พบเจอกับคนเก่าๆที่ท่านนั้นไม่ได้เจอมานาน และเป็นคนที่ท่านรู้จักและคุ้นชิน คนไม่ชอบหน้าท่านจะหันกลับมาพูดจาดีด้วย ยังไงก็อยากจะขอเตือนชาวราศีพิจิกนิดนึงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ หากมีใครก็ตามเข้ามาพูดจา ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม ขอให้ท่านนั้นฟังหูไว้หู อย่าเชื่อในสิ่งที่เขาพูดทุกคำ อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย จะช่วยเหลือใครสักคนในช่วงระยะเวลานี้ คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ท่านสามารถพึ่งพาอาศัยได้ ในวันที่ท่านมีปัญหา ในวันที่ท่านลำบากเท่านั้น เพราะว่าช่วงนี้บางคนที่เข้ามาหาท่านนะคะ บอกเลยว่าเขามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากตัวท่านเท่านั้น ไม่ได้มีความจริงใจต่อตัวท่านเลย แต่เอาเข้าจริงๆนะคะ ชาวราศีพิจิกในช่วงระยะเวลานี้ ท่านมองขาดอ่านใจคนแม่น ไม่มีใครหลอกลวงท่านได้เลย นอกจากท่านจะเต็มใจให้บุคคลเหล่านั้นหลอกท่านซะเอง รู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก อย่าเชื่อใจใครมาก ตัวท่านเองก็อย่าเผลอไปเล่า หรือว่าอย่าเผลอไประบายอะไรให้กับใครฟังนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ไม่พอใจ ใครเบื่ออะไรก็ตาม ให้ท่านเก็บเอาไว้เพียงคนเดียวจะดีที่สุด ไปเล่าให้ใครฟังระวังเขาจะนำความลับไปเปิดเผยระวังเขาจะนำคำพูดของท่านไปขยับขยายระวังเขาจะนำความคิดของท่านไปเป็นความคิดของเขาซะเองนะคะที่สำคัญมีคนทำให้ท่านนั้นเสื่อมเสีย ใน ภายหลัง หรือว่าเสียความรู้สึกในภายหลังด้วย 7-25 พฤษภาคมระวังคนแทงข้างหลังและช่วงนี้หากท่านตั้งใจที่จะหาเงินจากตรงไหนนะคะชาวราศีพิจิกจะทำเรื่องขอกู้ยืมเงิน จะจากสถาบันการเงินต่างๆก็ขอท่านเร่งดำเนินการนะคะเพราะว่าท่านมีโอกาสทำสำเร็จนั่นเองค่ะมีข่าวดีด้านการเงินแม้แต่อยากจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามขอเพียงท่านเอ่ยปากช่วงนี้อย่าเก็บความทุกข์เอาไว้คนเดียวนะคะหากมีเรื่องที่ท่านอึดอัดเป็นทุกข์วิตกกังวลใจถ้าท่านนึกถึงใครและท่านคิดว่าบุคคลคนนั้นจะต้องสามารถช่วยเหลือท่านได้แน่นอนให้เข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะเพราะท่านยังมีคนดีมีผู้ใหญ่ใจดีคอยช่วยเหลือคอย support อยู่ และที่สำคัญบุคคลคนนั้นเขาจะมีกำลังในการช่วยเหลือท่านได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมา แต่คนใกล้ชิดบางคนนี่สิมักจะทำให้ท่านมักจะนำเรื่องราวอึดอัดใจมาให้ท่าน นะคะทำให้ท่านต้อง คิดมากเป็นทุกข์วิตกกังวลใจเอาใจไปผูกพันกับเขาค่อนข้างที่จะบ่อยยังไงก็ขอให้ท่านมีสติอย่าคิดมากอย่าคิดเยอะพอผ่านพ้นช่วงนี้ไปหลายสิ่งหลายอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นช่วงนี้งานของท่านจะเพิ่มขึ้นนะคะบางท่านจะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำสำหรับท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาจ้างงานท่านจะมีคนนำงานมาให้ท่านทำถึงที่หากท่านจะรับงานจากใครจากลูกค้าในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านนั้นดูงานให้ดีๆนะคะพิจารณาดูให้ดีๆแล้วค่อยรับงานระวังจะเจอกับงานที่มองภายนอกดูเหมือนกับว่าจะหมูหมูเป็นงานง่ายแต่พอลงมือทำกลับเป็นงานยากงานหินเป็นงานที่จะต้องแก้ไขปัญหามีปัญหาแอบแฝง ซ่อนเร้นตามมากับงานนะคะข้อนี้ขอให้ท่านระมัดระวังให้มากๆนะคะเพราะช่วงนี้งานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะยุ่ง งานเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ข้อดีรายรับของท่านก็จะเพิ่มตามทำงานไปปาดเหงื่อไปนะคะมีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหาด้วยมีดวงได้แก้ไขปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาดอีกต่างหากและท่านจะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดและท่านก็สามารถทำได้และทำได้ดีด้วยนะคะท่านจะมีข่าวดีบางอย่างเข้ามาหากมีภาระหนี้สินต่างๆท่านก็จะมีเงินไปผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ได้นะคะ โอกาสใหม่ๆด้านการเงินจะเข้ามาเป็นช่วงที่ท่านนั้นมักจะมีไอเดียใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มแต่ก็มีเรื่องอยากจะขอเตือนนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะหัวร้อนหงุดหงิดง่ายขอให้ท่านนั้นมีสติในการใช้คำพูดระมัดระวังคำพูดที่แรงๆระวังคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนฟังระวังคำพูดที่จะก่อเกิดทำให้ท่านนั้นมีศัตรูเพิ่มขึ้นหากหงุดหงิดโมโหห้ามพูดเด็ดขาดใจเย็นลงแล้วค่อยพูดคุยหากท่านพูดดีจะเกิดสิ่งดีๆหากท่านพูดไม่ดีพูดตรงเกินไป นะคะระวังปากจะพาซวยนะคะ ช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยแต่รายรับของท่านจะเพิ่มขึ้นอย่าลืมในสิ่งที่เตือนให้มากๆโดยภาพรวม 7-25 พฤษภาคม การงานของท่านค่อนข้างเหนื่อยแต่รายรับจะเพิ่มขึ้นหากพื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโชคลาภแต่โชคลาภจะมาจากการงานหรือการเงินเท่านั้นเองนะคะขออวยพรให้ทุกท่านนั้นพบเจอแต่สิ่งดีๆพบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ